พักผ่อนอยู่บ้านไม่ไปไหนไม่อยากไปไหน เป็นคนไม่ชอบไปไหน เป็นคนไม่ชอบไปไหน อืม เดี๋ยวบอยตาเอาที่ชาร์จแบตมาดีกว่า ลงรักปักใจ เอาที่ชาร์จแบตอันยาวมาให้อาจารย์ บอกไอ้ตะละ ให้เอาที่ชาร์จแบตมาอันอันยาว มันมีเนี่ยมันมีปลั๊กไฟอยู่ เขาเดินสายไฟอยู่เดี๋ยวจะยืมสายไฟเขา ใช่อยากเห็นชั้นสองเดี๋ยวพาขึ้นไปดูค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูรอแดดร่มกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าทุกคนแดดกำลังส่องเลยอะ แฮ่แฮ่แฮ่ แดดกำลังส่องเลยจ้ะ ตอนนี้ เนาะยังไปไม่ได้จริงๆแดดกำลังส่อง ฮึบฮึบฮึบนี่วันนี้เขาก่อตรงนี้ วันนี้เขาก่อแผงนี้กับก่ออันนี้ ก่อแผงนี้ก่ออันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นซักล้างค่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นครัว ก่อเร็วทำเร็วอ่ะ เออยอมรับนางอยู่นะ หมายถึงงานก่อนะเร็ว นี่ นี่ก่อหมดแล้วเนี่ย อันนี้เป็นครัวตรงนี้เปิดโล่งค่ะ ทำเป็นระแนงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำกับข้าวทำอะไรกลิ่นมันจะได้ไหมอันนี้ นี่ทำห้องนงห้องน้ำ อันนี้อันนี้เป็นครัว เป็นครัวค่ะ อันนี้เป็นครัว ดิฉันไปจอดรถไว้กระทั่งนู้นไม่มีที่จอด เดี๋ยวแดดร่มจะพาขึ้นไปชั้นสองนะจ๊ะ ตอนนี้ไปไม่ได้จริงๆแดดร้อน แต่อยู่ตรงนี้เย็นมากรับรู้ได้ถึงความเย็น อยู่ตรงนี้คือรับรู้ได้ถึง ถึงความเย็น ถึงความรู้สึกเย็น แม่พาไปทัวร์สวนใหม่บ้างสวนใหม่ยังไปไม่ได้ค่ะเพราะว่า ข้างบ้านมันมีหมาหมามันดุ หมามันดุแล้วมันรกเดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวดิฉันถมดินก่อนจะพาไปเดิน เดี๋ยวดิฉันจะถมดินเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันไปโอนละไปโอนชื่อจ่ายตังเขา โอนชื่อปุ๊บก็จะดำเนินการทันทีเลยจะขุดต้นทุเรียนแล้วก็เตรียมแล้วเอาแมคโครลงขุดต้นทุเรียนขุดอะไร ใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันแหละขุดขุดหมดเลยต้นกงต้นกล้วยต้นอ้อย ถาให้โล่งดูพื้นที่ว่ามันจะประมาณไหนความความกว้างความอะไรมัน <laughs> เปเด็ก เปเด็กนะฮะว่าทำเปให้ลูกเขานอน ทำเปให้ลูกเขานอนคนงาน รักปักใจ นี่ นี่ไฟเดี๋ยวใช้ไฟตรงนี้ เดี๋ยวใช้ไฟตรงนี้ได้ เดี๋ยวรอไอ้ตะก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องเอาออกหมดค่ะบ้านตรงนั้นเอาไว้ไม่ได้มันต่ำ มันต่ำมากทุกคนมันไว้ไม่ได้หรอกถ้าเราจะทำอะไรก็คือเราต้องถมดิน ไม่งั้นที่ตรงนั้นน่ะต่ำน้ำคงน้ำขัง ดิฉันจะเอาเป็นพื้นที่ทำโรงงาน ดิฉันเปลี่ยน step แล้วดิฉันไม่เอาเอา เอาโรงงานไว้บ้านดิฉันจะ บ้านแล้วก็จะคาเฟ่เลยแล้วที่จะเหลือเยอะ ดิฉันจะกั้นดิฉันจะกั้นกำแพง ให้มันเหลือพื้นที่เยอะๆพื้นที่จะเป็นโซนตัวบ้านนะนะคะ ให้เหลือพื้นที่เยอะๆเลย แล้วก็ลงรถอาจจะ ลงรถอาจจะไว้ฝั่งนี้ละ ลงรถเอาไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าที่มันเหลือเยอะแล้วเราได้เราได้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยอ่ะอีกหกอีกอีกอีกสามไร่เลยอ่ะ จากเดิมที่มันมีอยู่สามไร่ กว่าเราได้ข้างนู้นอ่ะเพิ่มมาอีกสามไร่เลยอ่ะมันเป็นหกไร่แล้วที่มันกว้างแล้วมัน มันสามารถที่จะ ที่จะจัดสรรพื้นที่ได้ได้ได้เยอะ ตามนู่นทำนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ให้ตาเอาอันนี้มาอยู่ อะไรตุ๋ยไอ้ขาวไปไหนวะวันเนี้ย ไอ้ขาวไปไหนวะไอ้ขาวไม่ตามมึงมาวะไอ้ตุ๋ยวะฮะ ไอ้ขาวมันไปไหน เออ ไอ้ขาวมันไปไหน มันไม่ตามมึงมานะไอ้ขาวอ่ะวันเนี้ย ไอ้ตุ๋ยเฝ้าบ้าน เนี่ยขนาดห้าโมง ห้าโมง อะไรนะ ขายของเอาทัวร์มาลงมีมีที่จอดรถทัวร์ได้ด้วยตรงนู้นอ่ะตรงฝั่งข้างบ้านเดี๋ยวทำที่จอดรถจอดรถทัวร์ได้สองสามคันสบายเลยอ่ะ อยากมาก็มาจ้า ต้อนรับขับสู้กัน ใช่ลานคาเฟ่สบายสบาย ที่แพงไหมคะยังมีที่ไหม ตรงนี้เหรอคะมันมีที่มีแต่เขาจะขายหรือเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้ว่าอยากขายกันมั่วซั่วนะคะ ที่นี้เขาบอกว่าทุกคนเขาก็มีลูกมีหลานมีอะไรเขา จะเขาถ้าเป็นคนไม่ได้มีที่เยอะส่วนมากเขาไม่ขายหรอกค่ะ เพราะว่าแถวบ้านดิฉันมันเขาไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขามีที่กันเยอะนะเขาก็มีที่กันพอทำมาหากิน แต่อย่างที่ของที่ลุงกำนันที่เขาขายให้ดิฉันน่ะเขามีที่เยอะเขามีสวนทุเรียนอีกที่นึงเขาไม่ได้ทำแค่ตรงนี้ตรงที่เดียวไงเขามีของเขาอีกที่นึงเขาก็เลย สามารถขายตรงนี้ได้เขาเขาก็ยังแซวอยู่เลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าหน้าทุเรียนเขาก็ยังต้องเอาทุเรียนมาขายให้ดิฉันอยู่ดีเพราะว่าเขายังมีสวนเขาอยู่เขาไม่ได้มีที่เดียว เขาก็ยังพูดอยู่ หลงรักปักใจ เย็น มีความมีความเย็นจิตเย็นใจ รอดูว่าไอ้ตะมันจะเอามันจะอ่านข้อความไหม มันจะเอาที่ชาร์จมาให้ไหม รอดูแต่ตอนนี้แบตยังไม่หมดนะครับตอนนี้แบตเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์ได้อีกนานอยู่ แต่ตอนนี้ลมเข้าดีว่ะเย็นว่ะ แต่พอสร้างเสร็จแล้วมันจะเย็นหรือเปล่ามารอดูกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เหมือนจะเย็นนะแต่สร้างเสร็จแล้วมันจะเย็นไหมล่ะ มันจะเย็นให้เราไหม ทุกคน มันจะเย็นให้เราไหม สวยจังค่ะบรรยากาศรอบๆก็สวยอิฐมอญเย็นแน่นอน ใครก็ช่างคิดเนาะว่าช่างใช้อิฐมอญอิฐอะไร เก่งอ่ะคนคิดอ่ะ จานอยู่ไหน เอาแม่คืออะไร อยากไปอยู่จันทร์แต่ไม่รู้จักใครเลย เอองั้นอย่ามาเลยค่ะ อย่ามาเลย อยู่ใกล้ญาติพี่น้องดีกว่าอยู่ใกล้ญาติพี่น้องดีกว่า อยู่ใกล้ญาติพี่น้องดีกว่าเผื่อเวลาเราฉุกเฉินเดือดร้อนต้องหาคนช่วยอยู่นะ ช่างมาทำถึงกี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น สวัสดีหนึ่งพันหกร้อยท่านจ้าหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะจ้าสวัสดีจ้า รงรักปักใจ ไปหาเพื่อนใหม่ได้ เนาะ ฝากฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ก็ว่าเห็นเท้า <laughs> ขอโทษเนี่ยเปคนงานมันเย็นอ่ะ เขาผูกเปเย็นมากเลยอ่ะตรงเนี้ยว่าแล้วทำไมมันนอนตรงนี้ เย็นอ่ะบ้านเย็นอ่ะ บ้านเย็นอ่ะ เก่งมากครับทำได้ขนาดนี้ ยังไม่พอแค่นี้ค่ะยังต้องไปอีก ยังไม่หยุดแค่นี้ตราบใดที่เรายังมีแรง ไม่ไม่ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนค่ะจะขยันขายของ จะขยันขายของ หาเงินให้ได้มากกว่านี้ สองชั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นสองมันยังขึ้นไปไม่ได้เฉยๆมัน มันมันมันร้อน เดี๋ยวพาไปดูชั้นสอง เพราะชีวิตต้องใช้เงินใช่ หยุดไม่ได้ค่ะ ถ้าหยุดเท่ากับจะมีแต่รายจ่ายแล้วนะรายรับมันจะไม่มี บัญชีจะติดแดงละบัญชีจะติดแดง ดิฉันจะเป็นคนแบบไม่ไม่ใช้ชีวิตให้บัญชีติดแดงค่ะไม่เอา บัญชีต้องติดเขียวต้องมียอดเงินโอนเข้า ตัวเย็นอ่ะโลกถึงว่ามันหนีขึ้นมา ถึงว่ามันหนีขึ้นมา เอ้ยถึงว่าหนีขึ้นมามันชอบแบบนี้นี่เอง ไอ้ตัว ตัว มานี่เร็ว ตัว มาเร็วๆ ไอ้ตัว <laughs> ไอ้ตัว ทำไมลูก เย็นเหรอ ไอ้ตุ๋ยไม่สนใจตุ๋ยบอกเรียกกูทำไมกูจะนอน เรียกกูทำไมกูนอนเฝ้ามึงก็โอเคแล้ว กูสานอนเฝ้าเป็นมึงก็โอเคแล้ว ไอ้ตุ๋ยบอก เฮ้ยเรียกทำไมวะ อยู่เป็นเพื่อนก็โอเคแล้วนะเว้ยเฮ้ยเรียกทำไมอะไรประมาณนี้ ห้าโมงแล้วแดดยังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง แดดยังร้อนฉ่ำอยู่เลย ดูดิ หลงทาง ยังกลับบ้านได้ หลงรักปักใจ กลับไม่ได้ เดี๋ยวก็ว่าอะไรจะจ้างเขามาถางหญ้ารอบบ่อละหญ้ามันเริ่มสูง จ้างเขาเอา จ้างเขาเอา เนี่ยดีนะมีต้นอันนี้ช่วยได้เยอะเลย ต้น ไอ้นี่ของดิฉัน เดี๋ยวรอมันออกดอกสวยๆหน้าร้อนออกดอก หน้าร้อนมันจะออกดอกสีส้ม สวยงามอลามเลยแหละ เอ็นดูร้องเพลง ใช่มันไม่ติดใครทุกคนตรงนี้มันไม่ติดใครเลย เงียบ เงียบไม่ติดใครยิ่งยิ่งถ้าอยู่ข้างบนนะถ้าดิฉันอยู่ข้างบนนะโอ้ยิ่งแบบ เงียบเลยอยู่ในห้องข้างบนเนี่ยไม่มีไม่ติดใครไม่ได้ยินใครแน่นอน ไม่วุ่นวาย ไม่ติดใครไม่วุ่นวาย เดี๋ยวพาขึ้นไปดู รั้วหมดไปสี่ล้านค่ะ รั้วหมดไปทั้งหมดสี่ล้าน อึบ ฮึบ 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 เนี่ยมันร้อน <laughs> ทุกคน โอ้โหดูแดด เธอแล้วเธอให้ฉันขึ้นมามันร้อน มันร้อนเนี่ย มันร้อนมันร้อนนนพ่อดิฉันคุยอะไรอยู่นะ พ่อดิฉัน คุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้ หลงทาง ยังกลับ บ้านได้ ข้างบนไม่มีอะไรแล้วทุกคน ไม่มีอะไรนี่ เย็นเห็นปะ อุ้ยดูลมดิดูลมดิ นี่ ดูลมสิ เนี่ยก็จะเป็นวิวแบบเนี้ยอันนี้เป็นระเบียงห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านบ้านมีระเบียงหมด วิววิว วิว วิววิว วิววิวดีมาก วิวดีมาก ฉ่ำมาก ร่มรื่นชื่นใจ หลังนี้เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณสิบห้าค่ะ รวมแล้วอะไรแล้ว รวมตกแต่งด้วยพร้อมอยู่ จะสิบห้าได้ประมาณโดยประมาณ นี่ ดิฉันชอบวิวข้างหน้า อยากเห็นตอนสร้างเสร็จดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกันดิฉันก็อยากอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณอยากเห็นค่ะดิฉันก็อยากเห็น ดิฉันก็อยากอยู่เหมือน